ชมวิวครับพี่น้องชมวิวชมวิว ชมวิวภูเขาครับผม ซูมได้บ่ซูมได้บ่ เออซูมได้อยู่ ชมชมวิวภูเขา ภูเขาทอดยาวสุดลูกหูลูกตาครับ วิวสวยสวย เวลาพบค่ำครับพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา ถ่ายภาพถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผม วิวภูเขา วิวภูเขาครับ ป่าเขาลำเนาไพร ภูเขาเป็นทอดทอด ทอดสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง
ทุกคน วันนี้
นั่นก็แม่น้ำน่านครับมันแม่น้ำน่าน
ก็มาอยู่ตรงนี้
แม่น้ำน่าน ที่มองเห็นอยู่
เป็นสิ่งที่เราชอบ
มันคือแม่น้ำน่าน
และมีจุดอาญา ชมวิวแบบ นะคะ
อ้าวอันนี้ก็ครีเอเตอร์คือกันตัวนี้
แล้วก็
อันนี้ก็ครีเอเตอร์
เรา
<laughs>
ค่ะ ก็
ครีเอเตอร์ครีเอเตอร์น้อย
จะ พากันไปที่
ครีเอเตอร์น้อยก็กำลังถ่ายเหมือนกัน
ไปเล่นที่อิสตีเนาะ
สุดยอดครับสุดยอดวิวสวยๆมาฝากครับพี่น้อง ปาดภูเขาลูกนั้นคือสูงคักแต่พี่น้องพูนนะเนี่ย
มา ต่อเลยจ้าตะกี้กล้องบอกกล้องหล่นนะ
พูนนะ สูงคักสูงแน่ ถ้าจะทางพุ่นละเด้อทางอัน
ค่ะเราก็มาจากจุด
ทางไอ้ บ่อเกลือพุ่นนะเนาะภูเขาลูกสูงคัก
จุด
ปาดโต
ชมวิวชมวิวชมวิว
ภูเขาไหม เป็นทิวเป็นทิวเป็นทิวอยู่พุ่น
เนาะ
เป็นทิวทิวทันเป็นสันเป็นสันอยู่ครับพี่น้อง
สวยมากเลยนะอันนี้
เป็นสันเป็นสันอยู่ครับแสดงว่าเขาขึ้นมาสูงเติบ
เอียงเนาะอันนี้
เขาขึ้นมาสูงแล้วบัดเขาก็สิลงไปได้บัดนี้ครับพี่น้องปูนให้ส้มแม่น้ำน่านอีกก่อนพุ่น
ได้
แม่น้ำน่านนะครับพุ่น แม่น้ำน่านก็จะไหลไปปูน
แม่น้ำน่านนะคะ
ไปเรื่อยๆไปพุ่นไปฮอด
ผ่านแม่น้ำน่าน
จังหวัดน่านผ่านจังหวัดน่านไปท่าวังผาไปพุ่นละทางเหนือพุ่นละครับ ไปสุดอยู่ ทางใดบ่แม่น้ำน่าน
นั่นคือแม่น้ำน่านค่ะเราไปมาแล้ว
สวยงามครับ นำบรรยากาศมาฝากครับพี่น้อง นำบรรยากาศภูเขามาฝาก คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม